สวัสดีครับ เอฟ ซี ช่องบรบือรักเหรียญที่รักทุกท่านเลยนะครับ เอฟ ซี ครับคลิปนี้ผมจะมารับซื้อนะครับธนบัตรฉบับละ ยี่สิบ บาทนะครับแบบพอลิเมอร์นะครับผมแบบพอลิเมอร์นะครับ เอฟ ซี นะครับลองนะครับ ติดตามนะครับไปดูนะครับในเนื้อหาในคลิปนะครับว่า แบงค์ยี่สิบนะครับแบบพอลิเมอร์ในคลิปนี้นะครับมีลักษณะนะครับเป็นแบบไหนนะครับที่ผมจะรับซื้อนะครับผมและตามหาอยู่ใครมีนะครับก็สามารถติดต่อผมมาขายได้เลยนะครับผมเดี๋ยวเราเข้าไปรับชมรับฟังเนื้อหาด้านในกันเลยนะครับ ครับ เอฟ ซี ครับผมสำหรับนะครับแบงค์นะครับหรือธนบัตรฉบับละยี่สิบ บาทนะครับแบบโพลิเมอร์นี้นะครับก็เชื่อว่าหลายท่านนะครับก็คงไม่มีใครนะครับที่จะไม่รู้จักเนื่องจากว่าปัจจุบันนะครับเราก็ยังนะครับมีการใช้งานนะครับแบงค์ยี่สิบนะครับสีเขียวๆนี้กันอยู่นะครับ เอฟ ซี รูปแบบนะครับแบงค์แบบนี้ก็คือนะครับจะมีจุดสังเกตก็คือนะครับมีนะครับคำว่าโปร่งใสนะครับตรงนี้ครับผมเนี่ยนะครับเมื่อเรานะครับยกขึ้นมาแล้วก็ส่องดูครับจะทะลุนะครับผมไปอีกด้านหนึ่งนะครับผมนะครับเห็นไหมครับจะทะลุไปเห็นอีกด้านหนึ่งนะครับ เอฟ ซี และนะครับ แบงค์ยี่สิบแบบนี้นะครับที่มีราคานะครับผมมีจุดสังเกตนะครับแบบไหน เอฟ ซี ครับจุดสังเกตนะครับผมจะให้ดูนะครับเป็นธนบัตรนะครับที่เพิ่งเข้ามานะครับในวันนี้นี่เองนะครับมีลักษณะนะครับดูที่ตัวเลขนะครับด้านบนและก็ด้านข้างนะครับ เอฟ ซี สังเกตที่ตัวเลขด้านบนและด้านข้างเท่านั้นนะครับเป็นแบบนี้ครับ นี่ครับ เราสังเกตนะครับตัวเลขเจ็ดหลักนะครับหลังจากนะครับถัดจากนะครับคอควายด้านบนนะครับและก็ด้านข้างถัดจากนะครับ ภาษาอังกฤษนะครับตัว C นะครับผมเลขเจ็ดหลักนะครับผมสังเกตให้ดีครับก็คือ เจ็ด หก เจ็ด หก เจ็ด หก เจ็ด เอฟ ซี ครับนี่แหละครับ เอฟ ซี ถ้ามองนะครับถ้าดูแบบนี้แล้วนะครับบางท่านก็นะครับคิดว่าเลขกระจกนะครับใช่ครับเลขกระจกก็ใช่ครับแต่นะครับในคลิปนี้นะครับผมนะครับจะเน้นไปทางนะครับเลขนะครับสลับ เอฟ ซี ดูสิครับ เจ็ด หก เจ็ด หก เจ็ด หก เจ็ด ครับ เอฟ ซี นะครับจะไปสิ้นสุดที่หกหรือเจ็ดอะไรก็ตามครับขอให้สลับกันแบบนี้ครับผมนะครับหมวดไม่ต้องไปดูนะครับ สาม ซี ไม่ต้องไปดูครับหรือสามคอควายไม่ต้องไปโฟกัสครับสังเกตแค่เจ็ดหลักเท่านั้นพอครับหากสลับกันแบบนี้ครับจะขึ้นด้วยหลักอะไรลงด้วยหลักอะไรก็ตามนะครับเลขด้วยเลขอะไรก็ตามนะครับผมยินดีรับซื้อถ้าสลับกันนะครับผมแบบนี้ครับ เจ็ด หก เจ็ด หก เจ็ด หก เจ็ด ครับผมเนี่ยนะครับแบงค์นี้นะครับไม่ผ่านใช้นะครับผมซื้อมานะครับผมซื้อมานะครับในราคานะครับผมซื้อมาในราคานะครับผมอ่าก็หลักร้อยครับผมนะครับผมซื้อมาในราคาหลักหลักร้อยนะครับหลักร้อยนี่ไม่ใช่หนึ่งร้อย สองร้อยนะครับแพงกว่านั้นครับ เอฟ ซี นะครับผม อ่าก็นะครับก็ราคาสูงเอาเรื่องอยู่นะครับใครนะครับมีแบบนี้ครับเลขสลับนะครับผมจะอยู่ในแบงค์ยี่สิบนะครับแบบโพลิเมอร์ก็ได้หรือแบงค์ห้าสิบแบงค์ร้อยนะครับแบงค์ห้าร้อยหรือแบงค์พันก็ได้ครับผมก็ลองนะครับ add ไลน์แล้วก็ส่งรูปมาให้ผมประเมินราคาดูได้นะครับผมถ้านะครับพอใจกับราคานะครับก็ส่งมาขายก็ได้ครับผม เอฟ ซี แต่ว่านะครับถ้าแบงค์ไม่ผ่านใช้ครับ เอฟ ซี ขออนุญาตนะครับขออนุญาตนะครับที่จะนะครับไม่ซื้อนะครับเพราะว่าแบงค์ที่นะครับ ผ่านใช้เนี่ยนักสะสมเขาไม่ค่อยนิยมกันนะครับถึงแม้เป็นเลขสลับก็ตามขอเป็นแบงค์ไม่ผ่านใช้แบบนี้นะครับผมนะครับหรือนะครับถ้าเป็นผ่านใช้เนาะ เอฟ ซี ขอเป็นผ่านใช้น้อยๆหน่อยนะครับผมก็คือไม่ได้ยับไม่ได้มีรอยอะไรมากครับผมถึงจะรับให้นะครับราคาก็อาจจะลดลงนะครับจากแบงค์นะครับที่ไม่ผ่านใช้นะครับผม เอฟ ซี อันนี้ต้องนะครับต้องทำความเข้าใจนะครับก่อนที่จะส่งนะครับมาประเมินราคานะครับถ้าเป็นนะครับเลขธรรมดาทั่วไปแบบนี้ครับนะครับที่ไม่สลับกันนะครับปกติทั่วไปแบบนี้ครับนะครับก็คือนะครับไม่รับซื้อนะครับแบบนี้ครับนักสะสมไม่นิยมครับและเจอกันนะครับทุกวันในระบบนะครับในตลาดสดในห้างสรรพสินค้าครับ เอฟ ซี ก็หวังว่านะครับคลิปนี้นะครับ เอฟ ซี ฟังแล้วจะเกิดความเข้าใจหรือถ้าไม่เข้าใจก็นะครับ เอฟ ซี สามารถสอบถามเข้ามาได้ครับหรือคอมเมนต์ใต้คลิปนี้ได้ครับผมถึงรูปแบบในในคลิปที่มีราคานะครับคลิปนี้ต้องขอตัวลา เอฟ ซี ทุกท่านไปเพียงเท่านี้ก่อนพบกันในครั้งในโอกาสถัดไปสวัสดีครับ